สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณมุก
ขอบคุณมากนะคะ
อะไรคือขอบเขตความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนผู้ชายกับเพื่อนผู้หญิง
คิว พอดีฉันเพิ่งออกไปกินข้าวมา ฉันซื้อนมมาฝาก
ขอบคุณมากนะครับ แต่ผมไม่ค่อยดื่มนมอะครับ
แต่ฉันอุตส่าห์ซื้อมาให้นะ รับไปเถอะ
ขอบคุณครับ
นี่เป็นของขวัญที่ผมซื้อให้คุณนะครับ รับไปสิ
ฉันคงรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าแฟนฉันเห็นมันคงจะไม่ดีนะคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมเห็นคุณทำงานหนัก ก็เลยซื้อไว้ให้เป็นของขวัญ ผมไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นครับ เป็นเพื่อนกัน ก็ต้องให้ของขวัญกันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว จริงไหมครับ
ฉันรับไว้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เสื้อยาวนะเนี่ย หัดรีดมั้งนะ
มิว ผมซื้อของหวานมาฝาก
คิวตั้งใจซื้อให้ฉันเหรอ
ก็มิวเคยซื้อนมให้ผมไง ผมก็เลยซื้อของหวานให้มิวอ่ะ คนเรามีการรับก็ต้องมีการให้เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอ
คนกันเองอ่ะไม่เห็นต้องเกรงใจเลย
ถึงแม้เราจะเป็นเพื่อนกัน แต่การรับและการรู้จักให้ก็เป็นมารยาทอย่างหนึ่งไม่ใช่เหรอครับ
อืม ที่คิวพูดก็ถูก
ไปกันนะ บ๊ายบาย
ฉันว่ามีว่ะ
จริงเหรอ
มุก พี่เห็นว่ามุกอยากได้มือถือใหม่อ่ะ อ่ะ พี่ซื้อมาให้
ขอบคุณมากนะพี่ ฮัลโหลค่ะบอส
ฮัลโหลครับคุณมุก คืนนี้คุณมุกว่างหรือเปล่าครับ ไปงานเลี้ยงกับผมหน่อยสิ
เกี่ยวกับโครงการที่เรากำลังทำอยู่หรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่ใช่ครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องงานเลย ผมแค่อยากพาคุณมุกไปทานข้าวกับลูกค้าเฉยๆนะครับ จะได้หัดเข้าสังคมบ้าง
ได้ค่ะ
มุก หน้าที่ของมุกต้องไปกินข้าวกับลูกค้าด้วยเหรอ
บอสคงอยากให้มุกได้เจอโอกาสใหม่ๆอะพี่ มุกก็ไม่รู้ว่าจะปฏิเสธน้ำใจเขายังไง
ถ้าสิ่งที่เขาทำอยู่ มุกคิดว่ามันคือน้ำใจ พี่กล้าฟันธงได้เลยว่าเขายังมีน้ำใจให้มุกอีกเยอะ
ไม่ต้องคิดมากนะพี่ บอสเขาก็รู้ว่ามุกมีแฟนแล้ว
คิว พอดีรถฉันเสีย เรียกรถไม่ได้เลย คิวไปส่งฉันที่คอนโดหน่อยได้ไหม
ได้สิ มิว คุณไปนั่งข้างหลังได้ไหมอ่ะ ตรงนี้เป็นที่ของแฟนผมอ่ะ ผมไม่อยากทำให้แฟนเสียใจ ขอโทษทีนะ
เรื่องแค่นี้เองอ่ะทำไมแฟนคิวขี้น้อยใจจัง
คือ กัง กำลังจะกลับบ้านเหรอ
อืม
นายพักคอนโดเดียวกับมิวใช่ป่ะ พามิวไปส่งที่คอนโดหน่อยสิ พอดีมีธุระด่วนอ่ะ รบกวนหน่อยนะ
อะไรนะ โอเค โอเค
รบกวนหน่อย
พี่คิว นี่คุณเจบอสมุกเอง คุณเจคะนี่พี่คิวแฟนมุกเองค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณนี่ดีจริงๆเลยนะครับ เลิกงานแล้วก็ยังใส่ใจพนักงาน
ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมทำ ผมทำด้วยความเต็มใจ ไหนๆผมก็จองร้านอาหารไปแล้วอะครับ คุณมุกก็พาคุณคิวไปด้วยเลยสิครับ
พอดีว่าคุณเจจะพามุกไปฉลองวันเกิดอะพี่คิว
ต้องฉลองสิครับ คนเราอะอายุสั้นจะตาย จะฉลองวันเกิดได้กี่ครั้งในชีวิตก็ยังไม่รู้เลย จริงไหมครับคุณคิว
จริงครับ บอสของมุกนี่ดีจริงๆเลยนะ วันเกิดพนักงานก็ยังซื้อดอกไม้ให้ แต่พี่นี่สิ พี่เป็นแฟนมุก กลับให้ได้แค่ดอกมอคเคอรี่ พี่แพ้บอสมุกเลยนะ ถ้าหากแฟนคุณมีเพื่อนเป็นผู้หญิงที่สนิทกันมากเกินกว่าที่ควรจะเป็น คุณก็คงรู้สึกไม่ดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง การที่คบเพื่อนที่เป็นเพศตรงข้าม เราก็ควรมีขอบเขตและก็ความพอดี ไม่งั้นน่ะ ก็สร้างปัญหากับชีวิตคู่ของคุณอย่างแน่นอน การที่คนสองคนรักกันมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะครับ แต่การที่คนสองคนเชื่อใจกันแล้วก็เข้าใจกัน มันก็เป็นเรื่องที่ยากมากเหมือนกัน ผมกับแฟนก็มีขอบเขตในการคบเพื่อน เพราะฉะนั้น ผมหวังว่าคุณจะเจอรักแท้ของตัวเองนะครับ
ค่ะ
งั้น พี่ไม่ไปกินข้าวกับมุกแล้วก็กับบอสแล้วนะ บรอกโคลี่เนี้ยซื้อทิ้งไว้นานๆก็จะไม่สด มุกไปกินข้าวกับบอสก็ได้นะเดี๋ยวพี่ไปรอที่บ้านก็ได้
แฟนคุณนี่ใจกว้างจริงๆเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับ เดี๋ยวคนอื่นเขารอนาน
บอสคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่บอสทำให้นะคะ แต่ว่ามุกอยากกินบรอกโคลีมากกว่าค่ะ
แล้วดอกไม้ช่อนี้ล่ะครับ
คุณก็เก็บไว้ให้ผู้หญิงคนอื่นเถอะนะครับ
พี่คิวเรากลับบ้านกันเถอะ ขอตัวนะคะ
ขอตัวก่อนนะครับ